หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่เคยได้รับการยกย่องการันตีด้วยรางวัลหมู่บ้านดีเด่นย่อมจะต้องมีอะไรดีแน่นอนชุมชนแห่งนี้ได้ร่วมกันพัฒนาและนำทุนทางวัฒนธรรมที่มีประวัติของชาวเลอันยาวนานกว่า100 ปีมาสร้างสรรค์ผลงานต่างๆเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวใช้ประโยชน์เป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ร่วมกัน
บ้านสามช่องเหนือเดิมเรียกว่าแหลมเจหาเมื่อมีผู้คนเข้ามาอยู่เพิ่มขึ้นสมัยก่อนเรียกว่าขนำของชาวประมงมีเพิ่มมากขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนชื่อหมู่บ้านใหม่นะครับตามลำคลองสามสายนะครับที่อยู่เหนือหมู่บ้านของเรานะครับนั่นคือที่มาของชื่อหมู่บ้านสามช่องนะครับคนส่วนใหญ่ของในชุมชนของเราก็นับถือศาสนาอิสลามเป็นชุมชนมุสลิมนะครับประกอบอาชีพทำประมงก่อนหน้าที่เราจะมาทำท่องเที่ยวนะครับก็เกิดปัญหาในเรื่องของอาชีพรายได้แล้วก็ทำให้พี่น้องของเราเกิดมีหนี้สิน เราก็ได้ร่วมกันนะครับ วิเคราะห์ พื้นที่ชุมชนของเรานะครับใช้ท่องเที่ยวนะครับมาเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของอาชีพรายได้ของชุมชนของเราศึกษาข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนของเราเพราะว่าเรามีทั้งภูมิปัญญาซึ่งมีวัตถุดิบอยู่ในพื้นที่ เช่นผ้ามัดย้อมนะครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่สร้าง มูลค่ารายได้ให้กับทางชุมชนของเราเรามีทุนที่มีความอุดมสมบูรณ์ป่าชายเลนนะครับเส้นทางกิจกรรมในเรื่องของนั่งแคนูนะครับชมปูแสมลอดอุโมงค์ป่ากงกลางกิจกรรมต่างๆในเรื่องของการอนุรักษ์ฟื้นฟูของชุมชน
ชุมชนบ้านสามช่องประตูอ่าวพังงาเป็นตัวอย่างในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนโดยการใช้ทุนทางวัฒนธรรมที่ตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นและเป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม